กระบะหน้าหล่อขวัญใจวัยรุ่นสร้างตัวไปชมกันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับนุ้นในรายการขุนเดชจัดให้รถแบบไหน STYLE YOU กระบะติดตู้พร้อมลุยกับ Toyota REVO Z Edition รุ่น Entry เครื่องยนต์ 2.4 cc ปี 2021 มาดูกันที่กระจังหน้านะครับ จะเป็นแบบสีดำตัดกับตัวรถ มาพร้อมไฟหน้าแบบฮาโลเจน ในส่วนของล้อนะครับ คันนี้จะเป็นล้อกระทะขอบ 15 ไฟเลี้ยวเป็นแบบทับทิมอยู่ด้านข้างตัวรถ กระจกมองข้างและมือเปิดประตู แต่งเป็นสีดำตัดกับตัวรถ มาดูด้านหลังกันนะครับ ติดตู้มาให้พร้อมขับขนาดนี้ ภายในตู้กว้างขวาง บรรทุกได้เยอะมาก เรามาดูภายในห้องผู้โดยสารกันดีกว่า ภายในจะแต่งเป็นโทนสีดำ เบาะเป็นเบาะหนัง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้า และบริเวณเข่าด้านคนขับ ระบบเครื่องเสียงมาพร้อมจอทัชสกรีน รองรับ Apple CarPlay มีช่องเสียบ USB และเชื่อมต่อบลูทูธได้ ในส่วนระบบแอร์นะครับ จะเป็นแบบอัตโนมือ หมุนปรับระดับความเย็นได้ตามต้องการเลย และยังมาพร้อมกับฟังก์ชันเกียร์แบบธรรมดา 6 สปีด สายลุยพลาดไม่ได้จริงๆครับคันนี้ พร้อมขับราคาพร้อมลุยขนาดนี้ ขายให้ในราคาเพียง 499,000 ผ่อนเพียง 8,200 บาทไปเลยครับ ยังไม่พอเราจัดให้โปรพิเศษ ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน หรือเลือกผ่อน 0% นาน 12 เดือน ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,300 บาทครับ ราคาน่ารักผ่อนสบายกระเป๋า รีบมารับไปขับกันเลยครับ หากสนใจสามารถเข้าชมรถได้ที่ขุนเดชยนตการทั้ง 6 สาขา หรือติดต่อช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้เลยครับ อยากได้รถสายลุยไม่ต้องมัวคุยให้เสียเวลา แต่ถ้าอยากให้เราไปหา ติดต่อเรามาเลยครับ